สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอดมินเอื้อยเขียวพารวยสรุปหวยลาววันนี้นะคะโค้งสุดท้าย รวมเซียนนะคะคัดมาเน้นๆงวดที่ผ่านมานะคะเจาะเจ็ดเจ็ดนะคะเข้าเต็มๆเราก็มาดูกันต่องวดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะ วันจันทร์นะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเอดมินก็สรุป เนี่ยงวดที่วันที่สิบสองนะคะเอดมินก็เจาะให้ที่ เจ็ดเจ็ดนะคะ อ่า งวดวันที่สิบห้า มาดูกันนะคะว่ารวมเซียน เลขเด่นเลขวิ่งวันนี้หนึ่งนะคะคุณผู้ชมเนาะ อ่าติดเซียนนะคะ ของพ่อเฮงนะคะของพ่อเฮง ของพ่อเฮงเซียนใหม่นะคะงวดที่งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยของพ่อเฮงนี่ นี่วันที่สิบห้านะคะ หลักหน่วยเจ็ดนะคะงวดนี้หลักหน่วยเจ็ด วันที่สิบห้ามาดูของพ่อเฮงเป็นหลักๆนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาหน่วยเจ็ด งวดนี้มีหน่วยเจ็ดหน่วยสี่และหน่วยหนึ่งมีอยู่หลักหน่วยสามหน่วย นะคะ ของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่ของพ่อเฮงห้าเจ็ดห้าสี่นะคะห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่และหนึ่งหนึ่งนะคะ ของเซียนใหม่ของเซียนใหม่วิ่งเจ็ดนะคะรองหนึ่งนะคะก็มีเจ็ดสี่เจ็ดสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์กันเจ็ดหก และหนึ่งหนึ่ง สามตัวเจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะอันนี้ก็เป็นของเซียนใหม่นะคะ ของเซียนใหม่ ทุกเส้นใบมีหนึ่งติดบ่เนาะคือบ่มีหนึ่งบัดนี้ อ๋อของเซียนใบนะคะเด่นเจ็ดเด่นเจ็ดรองหก นะคะของเซียนใบนี้นะคะตัวที่เซียนเจาะลืมอันนี้ให้ ของเซียนใบเด่นเจ็ดรองหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกหกหนึ่งหกหกนะคะสามตัว สองตัวสี่ตัวสองตัวล่างนะคะ ก็เข้าไปดูของเซียนใบที่เป็นเด่นเด่นเน้นๆนะคะส่วนสูตรหวยลาว สูตรหวยลาว วัดปัญหันกับผ่านมากอะโอ้ย สูตรหวยลาวติดเจ็ดติดหนึ่งนะคะมีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีหกมีเจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สามนะคะเจ็ดหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรหวยลาวจะเอามาคัดออกมาเน้นๆนะคะเป็นที่เด่นวิ่งหนึ่งนะคะ รองเจ็ดนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะคะหนึ่งหก ชื่นชอบนะคะของเซียนไหนก็พิจารณานะคะเพราะว่าแอดมินก็ไปคัดมา อ่าเลขเลขกำลังวันนำเลขล็อก นะคะ มันจะเข้ากันกับเลขเซียนบอนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เลขเจ็ดด้วยท่านผู้ชมนะ โอ้ เจ็ดหกเจ็ดสี่นะคะเขียนผิด อ่าเจ็ดสี่ใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวที่เด่นๆมีเจ็ดสี่ หนึ่งสี่นะคะตัวกัน เจ็ดสามและหนึ่งเจ็ดนะคะ กันตัวนี้นะคะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เออเจ็ดเจ็ดตัวเดิมนะคะ ชุดสามตัวนะคะ สรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะเด่นวิ่งหนึ่งรองเจ็ดนะคะ เด่นวิ่งหนึ่งรองเจ็ดมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เจ็ดหก เจ็ดสี่ตัวกันนะคะตัวกันเจ็ดสามนะคะ ตัวเด่นๆเน้นๆนะคะที่แอดมินวงกลมให้นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ แล้วก็เป็น สูตรคำนวณหวยนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะผู้ชมเนาะก็ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆนะคะกันต่องวดนะคะสวัสดีค่ะนะคะ